สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับได้เจ้าเครื่องเล่นเครื่องกล้องถ่ายวิดีโอเทปโซนี่นะครับเป็น Sony Video แปดนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งสภาพยังคงสวยงามนะครับเป็นกล้องถ่ายวิดีโอแปดนะครับเดี๋ยวผม ต่อสายออกทีวีไว้เรียบร้อยนะครับจะมาทำการรีวิวนะครับในการเล่นเป็น player นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือกล้องวิดีโอแปดโซนี่นะครับยังคงใช้งานได้ปกตินะครับยังคงถ่ายได้แล้วก็ ถ่ายบันทึกวิดีโอได้แล้วก็เล่นเป็น player ได้ด้วยนะครับ ใครมีม้วนเก่าๆเก็บไว้ก็ไม่ผิดหวังนะครับเอามาต่อทีวีออกได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าตรงนี้ ผมใส่ม้วนเข้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ม้วนของผมนะครับม้วนมันติดมากับกล้องนะครับพอดีว่าผมไปรับซื้อ รับเหมาเครื่องใช้ไฟฟ้าตามบ้านต่างๆมาก็ได้มานะครับคุณผู้ชมครับมีม้วนของเขาติดมาด้วยนะครับผมจะทำการ play แล้วก็ทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ผมตั้งค่าไว้อยู่ที่ อ่าเป็น player นะครับนี่คือ player นี่คือ off ก็คือปิดไว้นี่คือคาเมล่านะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่ตรงนี้มีม้วนเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะกด play เลยนะครับคุณผู้ชมครับปุ่ม play อยู่ตรงนี้ ปึ๊บอ่าผมกด play แล้วนะครับ อ่ากด play นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ หลังจากที่กด play ไปแล้วภาพมันก็เล่นทันทีนะครับคุณผู้ชมครับมามาดูภาพกันนะครับนี่ ภาพก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ อ่าใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับดูสวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่ครับ นี่ดูภาพนะครับที่ฉายออกไปยังทีวีก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับเป็น เป็นกล้องที่ถ่ายรูปได้สวยงามอยู่นะครับกล้องวิดีโอแปดตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ดูรอบๆภายนอกก็สวยงามนะครับผมใช้ปลั๊กไฟเอานะครับ แบตเตอรี่มันติดมาแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองชาร์จนะครับแบตเตอรี่อยู่นี่นะครับไม่ได้ประกอบแต่ว่าผม ใช้สายอะแดปเตอร์ไฟเลยนะครับนี่ครับ ใช้สายอะแดปเตอร์ไฟประกอบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับอ่า นี่ครับ อ่านี่ครับดูในนี้ก็เห็นนะครับคุณผู้ชมครับแต่ดูในต่อออกทีวี จอใหญ่กว่านะครับดูสบายตากว่านะครับนี่ครับ นี่ครับนี่กล้องผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเขาคงเก็บไว้ดีทีเดียวนะครับเพราะว่า มันยังคงใช้งานได้ปกติเลยนะครับคุณผู้ชมครับดู สภาพก็สวยงามแล้วก็แจ่มทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับคุณผู้ชม อ่าดูให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับดูมุมนี้นะครับนี่ดูมุมนี้นะครับสวยงามนะครับ อ่าดูมุมนี้มุมไหนๆก็สวยงามนะครับสภาพ สภาพเครื่องนี่ใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับสวยนะครับคุณผู้ชม อ่าผมต่อ เอ วี ช่องต่อ เอ วี ออกทีวีให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่นะครับ ดูภาพนะครับ ดูภาพนะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะ stop นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการ stop แล้วก็เอาแผ่น eject ออกมา stop ตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาเรากด eject ก็กดตรงนี้นะครับ นี่ครับ อ่าม้วนม้วนเด้งออกมานะครับนี่ครับ อ่าม้วนออกมานี่ครับม้วนมัน นี่ครับ ม้วนวิดีโอแปดนะครับเวลาเราใส่ก็เหมือนเดิมนะครับก็ดันเข้าแบบนี้นะครับมันก็จะลงอัตโนมัติเลยนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามแล้วก็เล่นกรอเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งสวยงามทีเดียวครับนี่ครับภาพก็ยังคงแจ่มแล้วก็สวยงามอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ภาพก็ยังคงแจ่มแล้วก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการกรอเดินหน้าถอยหลังให้ทุกท่านได้ดูนะครับ stop ก่อนนะครับอันนี้กรอถอยหลังก่อนนะครับ อ่าฟังเสียงนะครับ นี่ครับ นี่ผมกรอกรอถอยหลังนะครับผู้ชมจะเห็นม้วนมันวิ่งปึ๊บๆนะครับนี่ครับหมูเห็นม้วนวิ่งเลยนะครับ อันนี้คือการกรอถอยหลังนะครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยว stop แล้วก็กรอเดินหน้า อ่าอันนี้ผมจะกรอเดินหน้านะครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะกรอเดินหน้า ปึ๊บ นี่ครับ กรอเดินหน้า เดี๋ยวกดแรงๆหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ อ่านี่ผมกรอเดินหน้านะครับ นี่ครับดูนะครับม้วนมันหมุนนะครับ ม้วนมันวิ่งจืดๆๆเลยนะครับคุณผู้ชมนั่นนี่คือการกรอเดินหน้านะครับคุณผู้ชมครับ อ่ากรอเดินหน้าถอยหลังได้นะครับเป็น player ได้เป็นอย่างดีเลยอ่ากด stop แล้วก็ play ไปนะครับกด stop แล้วก็ play ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ อ่ะนี่ครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับสวยงามด้วยนะครับ นี่ครับ สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ